สวัสดีครับเพื่อนๆครับพี่กบอยู่ที่บุรีรัมย์อยู่ในอำเภอเมืองบุรีรัมย์มาเจอสวนทุเรียนนะปลูกทุเรียนเป็นพันต้นเลยเนี่ยอยู่กับพี่ธนัญชัยสวัสดีพี่ครับ
สวัสดีครับ
ก็นะ เป็นไงบ้างพี่สวนสวนของพี่เนี่ยปลูกมากี่ปีแล้วครับ
เออผม หนึ่งปีกับเจ็ดเดือนละ
ปีเจ็ดเดือนทุ
แต่มันไม่โตไง
ไม่โตแต่จริงๆแล้วพี่กบดูแล้วดินดีมากเลย นะแล้วก็ โครงสร้างของการวางระบบน้ำระบบอะไรเขาก็ดีหมดเลยครับแต่ว่ามันจะมีใบเหลืองเยอะนะใบเหลืองเนี่ยนั่นนะ พี่เจ๋งมาดูเนี่ยใบใบเหลืองนะนี่แตกยอดนะแตกยอดนะ
ครับ
นี่ฮะ นะซึ่งก็ได้ใช้อะไรไปบ้างแล้วพี่
ผม
ทั้งดิน
ใช้ไปแทบทุกอย่าง
ทุกอย่าง หมายความว่า
ก็กำลังหาอาจารย์
ให้เขากินอยู่ไม่ใช่ว่าเขาไม่ไม่ไม่ได้ทานสารอาหารหรือธาตุอาหารนะเขาได้ได้หมดเลยนะแต่ว่าเอ่อเอ๊ะบ้านเรามีการปลูกทุเรียนแบบนี้พี่ใกล้เคียงเนี่ยเยอะไหม
เอ อในเขตอำเภอเมือง กำลังเริ่มปลูกมานี่ปีที่สาม
อืม
แต่ว่า ในอำเภอเมืองยังมีผลผลิตอยู่ของป้าเจ้านึงใกล้ๆน่ะเขาปลูกเป็นสิบปี ผมก็ได้จากตอนนั้นมา
ได้ผลไหมพี่
เออเขาได้ผลและรสชาติดีมาก
ดีมาก
ดีมาก
เป็นทุเรียนภูเขาไฟไหมพี่ว่า
เป็นทุเรียนอย่ามาบอกภูเขาไฟทุเรียนนี่คือถิ่นลาวาเลยภูเขาไฟบุรีรัมย์แท้ๆเลยครับเนี่ย
อ๋อ
ดินลาวาเลยนะครับ
เออ
เออถ้าเป็นภูเขาไฟเดี๋ยวมันไปชนกับสีเกตเขา
<laughs> เออ เออแล้วพี่กบมาดูนะก็มี มีจุดที่เรียกว่าบางต้นนะเป็นมันเหลืองแล้วก็ เรียกว่าเหมือนมันชะงักงันนะเพื่อนๆใช้คำว่าชะงักงันนะเหตุผลที่พี่กบเห็นอย่างหนึ่งนะคือเนี่ยฮะเพื่อนๆลองดูโครงสร้างใต้ต้น
เดี๋ยวโทรกลับเดี๋ยวโทรกลับ
เนี่ยฮะ รากจะแน่นมากเลย พี่กบสันนิษฐานนะสันนิษฐานนะเพราะว่ายังเห็นที่ทางระยองจันทร์เนี่ยจะค่อนข้างที่จะเขาจะดูแลเรื่องเรื่องหญ้าเนี่ยเขาก็ฉีดยาฆ่าหญ้าแต่พี่เขาไม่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 ฉีดเนาะ แต่ว่าพอมาดูโครงสร้างแล้วตัดหญ้าอย่างเดียวเลยแล้วแน่นมากนะอันนี้ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งเดี๋ยวพี่กบนะเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะฮะโครงสร้างตัวนี้นะครับ หญ้ามันแน่นน่าจะเป็นปัญหาหนึ่งเหมือนกันนะครับอันนี้เดี๋ยวให้อาจารย์โรจน์ดูนิดหนึ่งนะ <laughs> ใบใบเนี่ยฮะจริงๆแล้วนะแตกใบออกแตกยอดดีมากเลย
ครับครับ
เนี่ยแตกยอดมาแต่ว่าใบจะเล็กแล้วก็เหลือง นะครับ ก็ โดยส่วนตัวนี่ผมมองว่าปัญหาหลักเลยเนี่ยเป็นที่หญ้าแน่นเกินไปในส่วนฟันธงเลยนะอย่างอื่นใช้หมดเลยนะ
ใช้ใช้ใช้
และเพิ่งเพิ่งใช้ยิบยิบซ้ำนานหรือยังครับ
เพิ่งใช้ไม่ไม่ถึงเดือน
ยิบซ้ำใช้แล้วเป็นไงบ้าง
เอ่อยิบซ้ำเนี่ย ผมใช้ได้ จะครบวันสิบวันนี้แหละ
อ๋อ
แล้วก็ผมใช้ปูนน้ำอยู่ครบหนึ่งเดือน
อ๋อหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนละ
เอาหนึ่งเดือนแล้วแล้วแล้วโดลไม้อะฮะฝั่งนี้
ครับ ฝั่งนี้ไม่ได้ไม่ได้ใช้โดโลไมต์
อ๋อแล้วฝั่งฝั่งที่ใช้
ฝั่งอีกฝั่งใช้โดโลไมต์
อ๋อ
คืออยากทำแล้วลองเปรียบเทียบดู
เปรียบเทียบกัน อืมส่วน สารปรับปรุงดินอาหารพืชจุลธาตุก็เพิ่งเพิ่งเอามา
เพิ่งสั่งของพี่กบ
เพิ่งเอามานะแต่ว่าพี่กบมาดูแล้วดินที่นี่ดีมากเลยนะ ดินดำดินแดงเลยนะแล้วก็ที่เนี่ย เป็นเหมือนเนินเขาเนาะเล็กๆมันเป็นที่ที่สูงเนาะ
ครับเนินเนินเขา
อืมก็เลยเลยมามาชมสวนพี่ธนันชัยปลูกทั้งหมดกี่กี่ต้นนะครับพี่
เออพันสองร้อยต้นครับ
พันสองร้อยต้น แล้วปลูกต้นใหญ่หรือต้นเล็กครับ
เออเป็นต้นเล็กหมดเลย
เป็นต้นเล็กอันนี้คือตั้งแต่ต้นเล็กๆเลย
ใช่ต้นไม่เกินห้าสิบหกสิบเซนน่ะ
โอ
มั้นมีกิ่งกิ่งอยู่นะที่จะเอามาซ่อม
แล้วพี่ไม่เคยฉีดยาฆ่าหญ้าเลยนะ
ไม่เคยเลยครับ
โอ้ต้นเล็กด้วยแล้วก็นะพูดถึงนะจริงๆพี่กบอยู่จันทร์ระยองเนาะก็จะเห็นชาวสวนเขาใช้นะ ยาฆ่าหญ้าเนี่ยบางทีหญ้ามันแน่นเกินไปนะอันนี้อันนี้โดยมุมมองโดยประสบการณ์ที่ผ่านเจอสวนมาเยอะนะเขาใช้นะเขาเขาไม่ไม่
ครับครับ
ไม่ตัดอย่างเดียวนะฮะเพราะว่านี่เขาผลมาตรงนี้ได้ต้นนี้ถือว่าเก่งมาก เพราะว่าซื้อต้นเล็กมาต้นเล็กมาปลูกเลยอันนี้ก็แล้วต้นอื่นนะเดี๋ยวมาดูดูเนี่ย
เนี่ยพี่กบต้นที่ซ่อมอะแต่ผมต้นเล็กต้นเล็กอย่างนี้เลยนะ
เออ
เนี่ยผม ผมเอามาซ่อมต้นเล็กแบบนี้แหละขนาดนี้อันนี้พอแตกเดี๋ยวต้องซ่อม
โอ้ เนี่ยดู เนี่ย เนี่ยพอพอนี้ปุ๊บก็ <laughs> เพราะว่ามองไม่เห็นเพราะหญ้ามันคุมเยอะ นี่ฮะต้นเล็กเนี่ยปลูกต้นไซส์นี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับไซส์นี้เลย
อ๋อเมื่อกี้มองไปทางด้านนู้นนะใบมันเหลืองขนาดนี้ นี่คือจริงๆแล้วฮะอยากอยากจะ ทำคลิปไว้เนาะเพราะว่า
ครับครับ
คือมันต้องหาทางแก้ปัญหาเนาะว่าจริงๆแล้วพาดูแต่ทุเรียนสวยๆ
ครับ
แต่จริงๆแล้วครับ
อันนี้พรวนดินเมื่อวาน
เราเราเห็น อ๋อเราเห็นปัญหาอย่างนี้ดีกว่าแล้วทำยังไงให้ที่นี่มันมันสวยมันงามได้อะตรงนั้นเดี๋ยวติดตามต่อไปเดี๋ยวพี่คมเข้ามาดูนะฮะเข้ามาดูติดต่อนะฮะตอนนี้
ได้ได้ครับ
ปกติเนี่ย ดูแลหญ้ายังไงครับพี่
ผมตัดใช้เครื่องตัดอย่างเดียว
อ๋อเครื่องตัดอย่างเดียวแล้วตรงนี้คือพรวนดินใช่ไหม
ใช่ ผมลองพรวนดินเพื่อให้ดินโปร่งแล้วก็เอาหญ้าออกให้ได้
อืม
เพิ่งเมื่อวานนะครับผมพรวนดินเมื่อวาน
ครับ ตอนนี้ก็คือหนึ่งปีกว่าเหมือนกัน
เท่ากันครับ
เท่ากัน
ปีครึ่งอ่ะบางต้นก็โตบางต้นก็ยังไม่โต
อ่ะ เดี๋ยวไปดูต้นต้นที่โตบ้างนะ
อ่าครับต้นนั้นดูได้ครับ
อืม โอ้ยเนี่ยดินดีนะถ้าดินไม่ดีหญ้าไม่งามขนาดนี้หรอก อืม โอ้โหพี่
เปรียบเทียบ <laughs>
นี่ฮะนี่ฮะดูนะฮะ อันนี้นั่นมุมมองพี่กบนะ มันมันแน่นมาก คือต้องใช้นะผมว่า โดยส่วนตัวนะเนี่ยนี่ที่โตก็โตก็สู้ได้นะแต่ว่าโดยโดยส่วนใหญ่เนาะพูดถึงว่า นี่ฮะประมาณไซส์นี้เยอะ นะครับประมาณนี้เยอะ
ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นไซส์นี้แหละ ยังไม่โตแถวเนี้ย ชัดเจนเลย
อืม เนี่ยเนี่ยทางนี้
แต่ไม่ค่อยโต
ทางนี้เนี่ยพี่ก็จะตัดหญ้าแบบนี้ เนี่ยพี่จะตัดหญ้า เนี่ย ปลูกต้นคู่นะครับ แล้วก็ยกยกเนินยกยกเนินขึ้นมานะพนมเนินขึ้นมา เนี่ยแถวนี้ก็จะเป็นไซส์นี้เกือบทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าจะมีต้นเมื่อกี้ต้นนั้นจะโตงามมากเดี๋ยวลองดูเนาะพี่ผมแนะนำเพื่อนๆครับพี่กบแนะนำว่าให้พี่ดูแลเรื่องเรื่องหญ้านิดหนึ่งอาจจะต้องใช้สารเคมีช่วยยาฆ่าหญ้าช่วยนะครับเพราะว่าไม่งั้นหนึ่งแรงงานตัดทุกวันมันเอ้ยตัดทุกกี่วัน
ครับ ครับ เอ่อ ครึ่งเดือน
ครึ่งเดือนโห
ตัดทิ้ง
แล้วพื้นที่สามสิบสี่สิบไร่เนี่ยตัดอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
อย่างนี้ครับ
โอ้โหอืมถือว่าพี่เขาใจเขาสู้มากเลยนะพูดถึงนะแล้วเพราะว่าที่นี่ยังไม่มีต้นแบบเนาะ
ไม่มีไม่มี
ทางบุรีรัมย์ไม่มี
เรียนรู้ด้วยตัวเอง แล้วก็มาเจอพี่กบนี่แหละ
ใช่ อืมอันนี้นะก็ไม่แน่ใจว่าจะถูกหรือเปล่าแต่โดยที่ไปเห็นในสวนของระยองเนาะเขาชะเมาระยองอะไรต่างๆนะชาวสวนถึงจุดหนึ่งเขาก็ก็ก็ต้องใช้นะครับเนี่ยอาจารย์โรจน์เคยบอกว่าเวลาหญ้ามันแน่นนะฮะมันก็จะกอดกอดรากทุเรียนแน่นเลย
ครับครับ
แล้วพอฉีดยาฆ่าหญ้าปุ๊บหญ้าตายปุ๊บนะโพรงอากาศอ่ารากหญ้ามันจะมันจะเป็นมีโพรงอากาศแล้วรากทุเรียนก็เข้าไปแล้วมันจะแตกยอดมันก็จะแตกยอดขึ้นมาเนี่ยไปกระตุ้นให้ทุเรียนแตกยอดอันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ให้น้ำถ้าเป็นทุเรียนใหญ่ก็แต่งกิ่งอะไรเงี้ยมันกระตุ้นให้ทุเรียนแตกยอดเนาะอันนี้ก็น่าจะมีส่วนตรงนั้นลองดูนะส่วนอย่างอื่นใช้นะพี่เขาใช้ทุกอย่างเลยนะครับวันนี้ก็เพิ่งเอาอาหารพืชจุลธาตุมาด้วยเนาะเดี๋ยวถ้ายังไงนะพี่กบก็จะมาติดตามแปลงนี้นะครับเพราะว่าพี่เขาปลูกเคมีปุ๋ยเคมีก็ใช้เหมือนกันสลับ
ใช้ใช้ครับใช้
สลับใช้สูตรอะไรครับพี่
เอ่อ สิบห้า สิบห้าก็ใช้นะ
อืม
แล้วก็ไปลองเอ่อสูตรเสมอ
สูตรเสมอนะสิบห้าสิบห้า
สิบหก สิบหกก็ใช้แล้วก็
อ่าใช้
ยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ดก็ใช้
อ๋อครับครับ
ใช้หมด
ครับ
เออ แม้แต่ยูเรีย
อืม
ก็ใช้ใช้คือช่วงนั้นก็คือเอายูเรียมา
เอายูเรียก็ใช้
มาผสม
เออยูเรียก็กระตุ้นหญ้าได้เพิ่มขึ้นเลยงามมากเลย
ครับ เป็นการกระตุ้นเลยครับตอนนั้น
ครับ นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งเนาะน่าจะมีส่วนนะครับก็เลยแนะนำพี่เข้าไปนะว่าดูแลเรื่องเรื่องหญ้าด้วยนะฮะส่วนอย่างอื่นน้ำดี
น้ำไม่ขาด
น้ำไม่ขาดก็ไม่มีปัญหาทุเรียนถ้าไม่ขาดน้ำอย่างอื่นดูแลได้เยอะนะเพราะว่าจริงๆทุเรียนเนี่ยปลูกได้ทั่วประเทศแล้ว
ครับ
เพราะว่าเมื่อก่อนคนไม่กล้าปลูกเพราะอะไรฮะเพราะไม่มีสื่อ
ครับ
เออมันกลัวคนส่วนใหญ่จะกลัวกลัวว่าทำทุเรียนแล้ว
กลัวกลัวส่วนใหญ่ ซื้อมาปลูกแล้วก็ไม่รอด
กลัวไม่รอดไม่
แม้แต่ทุกวันนี้ก็ ก็ยังทุกคนนะครับที่น้องๆที่สำนักงานหรืออะไร
ครับ
ปลูกไงให้มันรอดบอกหนูซื้อไปเป็นสิบรอบแล้วก็ไม่เคยรอดสักทีแต่เราก็หนึ่งเรามือใหม่
ไม่รอด ใช่ครับ
เราก็ไม่กล้าแนะนำเข้ามาก
ครับนี่ขนาดมือใหม่ลงทีเดียวเป็นพันต้นนะมือใหม่ <laughs> โอ้โห
ใจใหญ่ครับ ถ้าทำอะไรก็ทำลุยเลยครับ
โอ้ แต่น้ำนะเป็นน้ำเนื้อที่น้ำน้ำดี
เออน้ำน้ำดีครับแต่ปีนี้มันมันมันแล้งถ้าถ้าน้ำมาก็น้ำเต็มหมดสองบ่อ
น้ำ โอ้เป็น ประมาณเกือบสิบไร่ใช่ไหมน้ำ
เออผมว่าน้ำสิบไร่ได้
โอ้โห
ไม่ใช่สิบแล้วผมว่ามานี่ก็ล่อเกือบยี่สิบไร่อะฝั่งนั้น
เกือบยี่สิบไร่เฉพาะน้ำอย่างเดียวนะเพื่อนๆ
มันเป็นฝายเล็กในฝายตัวหนึ่งแล้วอีก
โอ้โห
ชะลอน้ำ
ตรงนี้อยู่ตรงไหนครับพี่ธนัญชัยครับ
อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์เลยครับ
อำเภอ อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์โอ้โห
ตำบลบ้านบัว อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
คือเอาที่แพงมาปลูกทุเรียนเลยนะเพราะอยู่ในอำเภอเมืองเลยนะ
เอ่อที่แถวนี้มัน ถือว่าคือดินดีอ่ะผมมั่นใจว่าเป็นดินดีแต่ว่า
ครับ โอ้
เรายังไม่รู้วิธีการว่าจะทำไง ให้ให้ทุเรียนมันโต
ครับ
ครับ
เป็นเกษตรกรมาก่อนไหมหรือว่า
เอ่อลูกชาวนาแต่
ทำงานรับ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 ราชการ
รับราชการครับ
เออ
เป็น
เป็น
เป็นผอ.กองช่าง
โอ้โห
อยู่ นะครับ
เออ
คือใกล้เกษียณไง
ครับ
อีกห้าปีก็เกษียณก็อยากหาอาชีพรองรับให้บั้นปลายแล้วก็เป็นคนที่ชอบเออเกษตรกรอยู่แล้ว
ครับ เป็นคนที่ไหนอะพี่
คน
ที่นี่
ที่นี่เลยครับ
อ๋อนะ
คนจังหวัดบุรีรัมย์ที่นี่
นักสู้อยู่แล้วบุรีรัมย์
ครับ
อืมวันนี้พี่กบก็ดีใจมากเลยได้มาเจอพี่เขานะแต่ว่าอ่า
ครับ
มาเห็นแล้วนะครับ ผมว่าไปได้ครับแปลงนี้ยังไงนะฮะไปได้เดี๋ยวผมจะทำคลิปตรงนี้เดี๋ยวมีโอกาสก็ปรึกษาอาจารย์โรจน์นั่นแหละพี่กบก็ไม่เก่งหรอกเออก็ต้องอาศัยอาจารย์โรจน์แนะนำด้วยแต่ว่ามุมมองของพี่กบนะก็น่าจะ
ครับครับ ครับ
อันนี้ก็น่าจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับพี่เขาไม่เคยตัดเอ่อฉีดยาฆ่าหญ้าเลย
ไม่เคยเลยครับตั้งแต่
ไม่เคยเลย เพราะว่า
ทีแรกไม่มีหญ้านะ
อืมไม่มี
พอมาหญ้าแห้วหมูยอมรับว่าพอมันแตกมันคุมคุมแล้วมันรัดแน่นจริงเลยปีที่แล้วไม่รัดแน่นอ่ะหญ้าแห้วหมูจะไม่มี
อืม รับเลย ครับ อืม
แต่พอพอผ่านแรงมาปีนี้ แห้วหมูโอ้โห
ครับ
แล้วทีนี้เราจะพรวนดินดินมันแน่นมากเลย
แน่นมากครับ
แน่นจริงๆเรา
แน่นนะแน่นมาก
ในความรู้สึกเราว่าเฮ้ยหญ้าคุมไอ้ดินมันก็ต้องโปร่งด้วยอะไรแต่เปล่าเลยครับ
ครับ อืม
ขุดลงไปเจอแต่หัวหญ้าแห้วหมู
ผม เอ่อผม เห็น บ้านเราเนี่ยมีเรื่องฟางฟางเนี่ยก็น่าสนใจนะคลุมดินได้วันนี้พี่กบจะรับฟางเอาไปไปไปใช้ที่สวนด้วย
ครับครับ
โอเคเนาะวันนี้ขอบคุณพี่ธนัญชัยมากๆนะแล้วฝากเพื่อนๆติดตามเนอะแปลงนี้นะครับผมว่า
ครับครับได้ได้ครับ ครับ
ยังไงก็ต้องดีขึ้นนะครับขอบคุณมากครับ
ครับครับ
ขอบคุณพี่ธนัญชัยสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ
ครับสวัสดีครับ